โอ้โห
นะ
หวาดเสียวอ่ะเห็นแล้วแบบไม่ธรรมดาเลยอ่ะพี่ฝานสุดยอดเลย
นะฮะ ผมต้องใช้การฝึกฝนนะครับต้องบอกว่ากลุ่ม
อ่าฮะ
Crazy Dark เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะมีการฝึกฝนที่ดีมากๆกลุ่มหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็เวลายามว่างๆเนี่ยถ้าเกิดฝนไม่ตกนะ
ค่ะ
อากาศดีๆเนี่ยเขาก็จะไปเล่นอยู่ตรง ลานเขาเรียกลานทะเลสาบ
เคยไปแอบมองมาแล้ว
ด้านหลังเมืองทองธานี
ใช่ค่ะอือฮึ
นะครับ ใครอยากจะไปดูก็ลองไปดูกันนะครับ
ไปได้เลย ทะเลสาบเมืองทอง
เขายังมีรับอีเวนต์อะไรด้วยนะพวกนี้นะ
ที่ไหนอีกรับด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ
อือฮะ
มา
ค่ะ
ดูช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก็คือช่วง
ค่ะ Big Train
Big Train นะครับ
ตอนนี้ไปดูเทรนอะไร
ก็ยังเป็นการตกแต่งรถอยู่
ค่ะ
นะครับก็คือในตัวที่เขาเรียกว่า Bumper Samurai นะครับก็เป็นตัวที่ติดอยู่เป็นยางเนี่ยติดอยู่ด้านชายล่างของตัวสปอยเลอร์หรือสเกิร์ตต่างๆนะครับซึ่งก็เรียกว่า
อืมอืม สเกิร์ต อ๋อค่ะ ช่วยในการกันกระแทกใช่ไหม
ช่วยในการกระแทกด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของความสวยงามช่วยในเรื่องของ
อ๋อ
aerodynamic ขึ้นมาอีกนะครับและอีกอันนึงนะครับเขาเรียกว่า
ค่ะค่ะค่ะ
silencer
อ่าฮะ
ก็คือเป็นยางนะครับติดตามขอบประตูเพื่อเก็บเสียงให้มันเงียบมากขึ้น
โอ้ยเวลาวิ่งแสดงว่าแบบเสียงภายนอกไม่เข้าเลย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถนะครับที่ผ่านการใช้งานมาหลายๆปีส่วนน่าสนใจมากสำหรับติดตรงนี้เงียบกริบ
ค่ะ ติดตัวนี้ไป อ่ะไปดูมันจะเป็นยังไงเทคโนโลยีนี้มันจะทันสมัยแค่ไหน
นะครับ นี่โผล่ละพี่ต้นมาดูช่วงนี้แทน
คะ มานี่แล้วใช่ไหมโหโผล่ตอนนี้โอเคโอเคตามพี่ต้นไปดูกันค่ะ
ไปดูพี่ต้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วง Big Train ในวันนี้ครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ ต้นแมทริกครับ วันนี้ยังอยู่กับเจ้า Toyota Vios คันเก่งเหมือนเดิมครับ ส่วนจะมีนวัตกรรมอะไรมาใส่ให้เติมแต่งให้มันสวยหล่อขึ้น วันนี้ไปพบกับผมครับ กับ Big Train ครับ และตอนนี้ครับ ผมอยู่กับตัวแทนของ Samurai ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแจ็คครับ
พี่แจ็ค
ครับ
พี่แจ็ค Samurai
ครับ
ผมเห็นรถที่ติดสติกเกอร์ Samurai เยอะมากพี่ตอนนี้ Samurai คืออะไร
Samurai คือเป็นยี่ห้อผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่ง
ครับ
ครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือ Rubber Skirt ครับ
Rubber skirt Rubber skirt คืออะไรพี่
Rubber Skirt คือตัวนี้เลยนะครับ
ตัวนี้เลย
ครับนี่คือ Rubber Skirt
มันเป็นวัตถุดิบมันเป็นอะไรอะพี่
คือเป็นยาง EPDM Foam Rubber ครับ
ก็คือติดแล้วมันติดตั้งยังไงครับ
ติดตั้งโดยใช้ เทปกาว 3M
ครับ
ครับเป็นตัวยึดติดกับชิ้นงาน
ก็คือติดไปที่ส่วนไหนของสเกิร์ตได้หมดทั้งหน้าหลังข้างเลย
สามารถติดได้รอบคันครับ
ติดได้รอบคันเลย
ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือตัวนี้ที่เขาฮิตติดกันตอนนี้
ใช่ครับ
คือตัว Samurai ตัวนี้เลยแล้วมันติดตั้งยากไหมครับ
ใช่ครับ ติดตั้งไม่ยากครับ
ติดใช้เวลานานขนาดไหนพี่
10 นาทีครับ
10 นาที ใครๆก็ติดได้เหรอพี่
ใช่แล้ว ติดได้ครับ
โหอยากเห็นแล้วว่าติดตั้งได้ไง แล้วรู้สึกว่า Samurai จะมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีก
ใช่ครับก็จะมียางกันเสียงลม
เป็นอะไรครับ ยางกันเสียงลม
ใช่ครับ
คือเวลารถที่ผ่านอายุการใช้งานมาจะมีลมเข้าอะไรประมาณนี้ฮะ
ครับรถป้ายแดงก็ติดครับ
รถไฟแดงก็ติดอะพี่
ใช่ครับ
ติดเพื่ออะไรอะครับ
ติดเพื่อว่าตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าใช้หลักในการยางประกบยาง
ยางประกบยาง
ใช่ครับเป็นนวัตกรรมใหม่
นวัตกรรมใหม่
ใช่ครับเพราะว่าเดิมศูนย์เนี่ยเขาจะมียางขอบประตูมาให้อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ทีนี้ด้านฝั่งคนขับเนี่ยมันจะเป็นเหล็กธรรมดาพอปิดไปปุ๊บยางเนี่ยชนเหล็กมันจะไม่ดูดกัน
เป็นเหล็ก อ๋อ
แต่ของเราเนี่ยเป็นยางประกบยางคือเราติดเสริม
เป็นยางประกบยาง ติดเสริมเข้าไป
พอปิดปุ๊บยางชนยางมันจะดูดกัน
มันจะดูดกัน
ครับแล้วแรงกดดันในนั้นก็คือลมไม่สามารถผ่านเขาออกมันจะแน่นมาก
อ๋อ มันจะแน่นมาก ก็คือพูดง่ายๆคืออย่างทุกวันนี้ถ้าว่าเราขับกันอยู่รถอีโค car นะ มอไซค์วิ่งผ่านเนี่ย เสียงยังเข้ามาเลย
เสียงเงียบครับ
แล้วก็บางทีก็มีกลิ่น
ครับ
ก็คือตัวนี้ก็คือ soft เสียง soft กลิ่น soft อะไรต่างๆ ที่มันจะเข้ามาในห้องผู้โดยสารให้เงียบลงได้
ครับ ได้ระดับหนึ่ง
ก็ได้ฟังเพลงรู้สึกว่าชัดเจนขึ้น
เหมือนเป็นอยู่ห้องส่วนตัว
อ๋อ
เหมือนฟังห้องคาราโอเกะส่วนตัวเลยอย่างนั้น
ครับ แล้วมันติดตั้งเนี่ย การติดตั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณ
ตัว silencer ใช่ไหมครับตัวยางกันเสียงลมเป็น
ครับ
silencer เนี่ยก็ใช้เวลาติดตั้งประมาณ10 นาทีเหมือนกัน
ผมอยากรู้แล้วว่าการติดตั้งเนี่ย ยากง่ายอย่างที่พี่เขาบอกเนี่ย อยากรู้แล้วว่ามันเป็นยังไง แล้วติดตั้งไปแล้วมันจะใช้งานได้ดีขนาดไหนอยากรู้แล้วครับพี่ช่วยติดตั้งให้หน่อยครับว่าเป็นยังไง
ครับ ครับ ได้ครับ
ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งกันครับพี่เราต้องมาดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง ที่ผมอยากรู้ นี่คืออันดับแรกเลยที่เราจะติดเนี่ยเป็น
ครับ
silencer ก่อน
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็คือเป็นวัตถุดิบที่เราจะใช้ในทำการติดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เอ๊ะทำไมยางมันมีทั้งนิ่มแล้วก็เป็นแข็งๆนี่คืออะไรอะพี่
อ๋อ อันนี้คือการเราออกแบบมานะครับ
ครับ
คือเลียนแบบเหมือนสันกระดูกงู
อ๋อกระดูกงูของรถ
ถ้าเกิดเป็นในศัพท์ช่างที่เราติดกันใน silencer ทั่วไปเนี่ยเขาจะเรียกว่ากระดูกงู
ครับ อ๋อ
เพราะว่ามันจะมีเป็นเหล็กเป็นข้อข้อข้อ
อยู่ข้างใน
ใช่ครับ
ครับ
เพื่อที่ว่าจะให้สามารถเข้าโค้งกับขอบประตูได้
อ๋อ
และตัวนี้จะเป็นตัวที่เราติดกับระหว่างประตู1กับประตู2มันจะมีตะเข็บระหว่างประตูถูกไหมฮะ
ครับ
ตัวนี้ครับจะติดเสริมเข้าไป
อ๋อ แล้วมันคือนี่มันคือมันติดได้ทั้งคันเลยหรือเปล่าพี่ หรือว่าประตูหน้ากับประตูหลังก็แตกต่างกัน
แตกต่างกันครับคือแต่ละตัวนี้ออกแบบมาคนละแบบเสริมไปชิ้นงานก็คืออันนี้คือ
อ๋อ
G1 บวก
ครับ
ไว้สำหรับติดสันขอบประตู
ครับ
ครับแล้วส่วนด้านรอบบานเนี่ยจะใช้
ครับ
G2 บวก
อ๋อใช้ที่สองทำไมมันถึงต้องต่างกันด้วยอะพี่
เพราะว่าการใช้งานต่างกันครับ
อ๋อ นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง G1 plus ครับกับ G2 ครับ วัตถุออกแบบมาให้ใช้ในประตูหน้าและประตูหลังที่ต่างกันครับ
With those American thighs, taking more than a share, had me fighting for air. She told me to come, but I was already there.
และตอนนี้ถึงรถแล้วครับ กับเจ้า Vios คันนี้
ครับ
เริ่มกันเลยดีกว่าพี่
ได้ครับเดี๋ยว
อันดับแรกในประตูแรกนี่ต้องใช้ G อะไรก่อนพี่
เราติด G1 บวกให้ดูก่อน
นี่คือ G1 บวกครับ มาเลยครับ มาติดตั้งง่ายอย่างที่ พี่แจ็คบอกไว้หรือเปล่า
คือของเดิมนะครับมันจะไม่มียางซับตรงนี้เลยนะจะเป็นเหล็กล้วนๆเขาเรียกเป็นตะเข็บ
อ๋อ เป็นตะเข็บลงโป่งๆเลย
ใช่ครับเป็นตะเข็บเหล็กที่ทางโรงงานเขาตีมา ใช่ไหมครับนี่ฮะดูครับจะไม่มีเลยขั้นแรกนะครับเราก็ทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะครับ ก็ การทำความสะอาดก็ไม่มีอะไรมากครับเราใช้เป็นน้ำยาแอลกอฮอล์เนี่ยแหละครับ กับผ้าหนึ่งผืน เช็ด นะครับแค่นี้เอง เราก็ดันตรงนี้เข้าไปเลยครับ
โอ้ มันใส่เข้าไปง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับพี่
ใช่ครับก็ถึงบอกว่าครับว่าแป๊บเดียวครับ10 นาทีนี่ฮะ
อ๋อ
นี่ฮะใส่เลยเข้าไป นี่ฮะ
แล้วรถแต่ละรุ่นเนี่ยครับ
ครับ
การใส่เข้าไปเนี่ย มันจะแตกต่างกัน แต่รูปแบบในการใส่มาแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกันใช่ไหมครับพี่
เหมือนกันครับ นอกจากว่าบางคันมีตรงกระดูกงูแล้ว
ก็ไม่ต้องใส่
ใช่ครับ แค่นั้นเอง อันนี้ที่เห็นผมว่าเอาค้อนตีเนี่ยเพื่อว่า มันจะได้เร็วขึ้น
อ๋อ
เพราะว่าคือตัวเนี้ยเหล็กตัวเนี้ยทำมาเขาแน่นมาก
ครับ
ครับถ้าเกิดเราใช้มือเนี่ยฮะมันก็เข้าครับมือมันก็เข้า
โหแต่มันดันเจ็บมือมากเลยอะพี่ เพราะว่ามันแน่นมาก
ครับแต่การ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะ
แต่ตัวนี้มันก็เป็นค้อน
ค้อนยางครับค้อนยาง
ยางธรรมดาพี่ ไม่มีปัญหาอะไร
ครับเรา คือเราทำนี้เพราะว่า มันจะได้เร็วขึ้นแล้วก็อย่างสะดวกครับแล้วก็จะแน่นขึ้นกว่าเดิมด้วย
ครับ
แล้วเส้นมันก็จะเรียบไม่เป็น คลื่น
Yeah, you shook me all night long. Walking double time on the seduction line. She is one of a kind.
ประตูหน้าเสร็จไปแล้วพี่
ครับ
ทีนี้มาดูประตูหลัง ประตูหลังเนี่ยมันไม่มีกระดูกงูแล้วทำไงอะพี่
ก็ติดเฉพาะ G2 ครับ
ก็คือติดอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือติดเป็นรูปตัว C เลย
ติดทั้งบานเลยครับ
ทั้งบานเลย
ใช่
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าประตูหลังจะติดตั้งยังไง
ครับ
ก็คือใช้วัสดุตัวที่เป็น
G2
G2
ใช่ครับ
ครับ
การทำงานก็เหมือนเดิมครับทำความสะอาดก่อน
ต้องทำความสะอาดก่อน อันดับแรกครับท่านผู้ชมก่อนที่จะติดตั้งยางเข้าไป เราจะต้องทำความสะอาดก่อน เพื่อให้คราบเคราที่มันอยู่เนี่ย ออกไป มันจะทำให้การติดได้ดีกว่า
Back for more, had to cool me down to take another round. Now we're back in the ring to take another swing. That the walls were shaking, the earth was quaking, my mind was aching, and we were making it, and you shook me all night long.
Yeah, you.
แล้วก็เสร็จแล้วครับมาลองปิดกันดูครับว่าจะเป็นยังไง ปิดไม่สนิทเหมือนเดิมธรรมดาผมปิดก็ปุ๊บมันจะปิดเลย เนื่องจากมันยังฟิตอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วก็เนื่องจากยางที่มันค่อนข้างที่จะหนาเพิ่มเติมขึ้นมามันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่านี่ปิดเสียงจะต่างกัน
ใช่ครับ
ของเดิมผมนะปิดดังแป๊บ ตอนนี้รู้สึกปิดดังตึบคือด้วยความที่ว่ายางมันสัมผัสกันแล้วก็มีความรู้สึกว่า มั่นคงมากกว่าเดิม
ครับคือตรงนี้ฮะที่เราปิดยาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เดี๋ยวพอหลังจากที่มันจะเหมือนเดิมเพราะว่า
จะเหมือนเดิม
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ยางมันยังแข็งอยู่
ครับ
พอมีการเปิดใช้งานแล้วยางมันจะนิ่ม
อ๋อยางมันก็จะนิ่ม
ใช่ครับ
แล้วมีวิธีการดูแลรักษาเจ้าตัว silencer ตัวนี้ไหมครับ
ปล่อยได้เลยครับ
ก็คือปกติอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วถ้าเผื่อมันมีโอกาสที่มันจะหลุดมีอะไรบ้างไหมครับ
ยากครับ
ยากใช่ไหมครับ
ยากครับ
ถึงถ้าว่าเราหลุดเราก็สามารถที่จะติดได้โดยใช้กาว
คือของ
3M
ใช่ครับอาจจะติดได้ด้วยกาว 3M แต่ของบริษัทเรา ไซเลนเซอร์นะครับ
silencer
เรามีประกันครับ1 ปี
รับประกัน1 ปีนะครับ
ถ้าเกิดมีการหลุดลอกหรือฉีกขาด
หลุดลอกฉีกขาด
เราไม่ซ่อม
เราไม่ซ่อม
ลอกทิ้งแล้วปิดให้ใหม่เลย
โอ้โหเป็นไงครับการันตีกันสุดฤทธิ์เลยว่าถ้าเกิดมีรอยขาดหรือว่าหลุดลุ่ยอะไรขึ้นมาเนี่ย1 ปีเคลมเส้นใหม่ให้เลย
ครับ
แล้วก็ติดตั้งให้ด้วยเหมือนเดิม
ใช่แล้วฮะ
โอ้โหเป็นไงครับน่าใช้ไหมครับสำหรับเจ้า silencer ตัวนี้
Come to decide that the things that I tried were in my life.
อ่ะหลังจากที่เราติด ตัวกันเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ผมวันที่จะติดสเกิร์ตของตัว Samurai เพราะเห็นรถแต่งเนี่ยติดกันให้เพียบเลย Samurai ว่ามันใช้งานได้ดีจริงไหมแล้วมันจะสวยงามเพิ่มขึ้นไหม
ครับ
เราเริ่มกันเลยดีกว่าไหมครับ
ได้ครับ
อ่ะมาครับ อันดับแรกต้องทำอะไรก่อนเอ่ย
อันดับแรกนะครับหยิบกล่องขึ้นมา
อ๋อมันต้องหยิบอยู่แล้วครับกล่องเนี่ย
นะครับ
ข้างในกล่องมีอะไรบ้าง
Were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road
ครับเราก็ติดไปเรื่อยๆนะครับตามสังเกตนะครับว่ารถ แต่ละคันเนี่ยมันจะมี ถึงรถไม่มีสเกิร์ตแต่มันก็จะมีมุมของมันอยู่ เราก็ติดตามขอบมุมมัน ดูแล้วง่ายไหมครับ
ง่ายง่ายมากเลยพี่ แต่ว่ารู้สึกว่า มันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนมีสปอยเลอร์เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะเสร็จกันไปแล้วครับสำหรับเจ้า Vios คันนี้ครับ
ครับ
ทั้งเก็บกันเสียงทั้งติด กันเสียงแล้วก็เป็นลิ้นหน้าของ Samurai
ครับ
นะแต่ทีนี้ว่าจะถามว่ามันติดได้เฉพาะรถเก๋งอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
มันติดได้ทุกรุ่นครับ ทุกรุ่นทุกแบบแล้ววันนี้เราก็มีรถตัวอย่างนะครับจากตัวแทนต่างๆมาให้ชมกันด้วยเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ๋อ อ่ะไปดูครับว่าติดรุ่นไหนได้บ้างครับไปครับ
ครับผม
Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh. I got your hey, oh. Now listen
เสร็จสิ้นกันไปแล้วครับสำหรับเจ้าลิ้นหน้าและ ยางเก็บเสียงครับ silencer ที่ใส่อยู่ในเจ้า Vios คันนี้ ส่วนอาทิตย์หน้าครับ พบกับออสออสเหมือนเดิมครับ กับช่วง Big Train ส่วนผมจะไปอยู่ในช่วง Big View เหมือนเดิมครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
to ride. When it's killing me, what do I really need? All that I need to look inside. Hey, oh.
เพื่อวิสัยทัศน์ในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น เซนหลอดไฟหน้าฮาโลเจนซีนอน ช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้ เซนมีให้คุณเลือก 5 สี ทุกฤดูกาลเลือกเซนวันนี้
สนใจสินค้าหาซื้อและสอบถามได้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศ
โอ้โห น่าสนใจอ่ะ bumper Samurai อะไรที่พี่ฝันบอกอะ
ใส่ นะฮะ น้องฟางจัดการสักชุดหนึ่งไหม
เออเพราะว่าต้องใช้แล้วค่ะสเกิร์ตฟางก็แตก
นี่นะครับ จริงๆฟางไม่ต้องนะฟางต้องเอานี่ยกยางรถ 10 ล้อเหมือนเรือเวลาเขาจะเข้าจอดท่าแล้วก็ผูกข้างรถเอาไว้
เอาอะไรคะ เอ้า แล้วไงคะ โอ้โห <laughs> สงสัยหนูต้องไปขับรถสิบล้อดีกว่าอย่างนั้นนะ
นะฮะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับทั้ง3ช่วงนะครับต้องบอกว่าเราก็พยายามตั้งใจในการที่จะทำในการพัฒนาสรรหาอะไรนะครับ
อืม ไปสรรหาสิ่งแบบ ที่แบบ น่าสนใจแปลกๆใหม่ๆอืม
น่าสนใจน่าสนใจนะครับ เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีอะไรก็ต้องน่าสนใจเพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ
นะครับคงต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับก็คือ LV Auto Import
หลอดไฟหน้าเซนค่ะ
นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดูแลนะครับรักษารถของไกด์นะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้
หมดเวลา แต่ก่อนหมดเวลา เดี๋ยวขอบอกคุณผู้ชมก่อนใครที่อยากจะติดตามรายการ
นะ ครับ
Big Boy นะคะ ติดตามไม่ทันตาม on air สดตอนนี้ก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้ที่ทาง
อือฮึ
Facebook นะคะ พิมพ์ว่า bigboy TV นะคะเข้าไปกดไลค์กัน
ครับ
ก็ไปอัปเดตดูเรื่องราวเกี่ยวกับ bigboy TV กันได้ทุกช่วงเลย ดูย้อนหลังไปกี่สัปดาห์ก็ได้ดูได้หมดเลย
ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็คือที่ YouTube นะครับก็พิมพ์เข้าไปนะครับรายการ Big Boy TV
ค่ะ
ก็จะขึ้นที่ YouTube แล้วก็มีกลุ่มนะครับที่เขาสามารถเข้าไปเป็นเหมือนเขาเรียกติดตามกลุ่มได้ด้วย
ใช่ค่ะ อ๋อ
นะฮะ
ค่ะค่ะนะคะ วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับ
ครับผม
Big Boy TV ทั้ง Big View Big Toy Big Ten จะมีอะไรใหม่ๆบ้างสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะคะ
ครับผม
วันนี้ฟังพี่ฝันทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ